เนี่ยมันมุดรูมุดรูมันมุดรูมันมุดรูมันจะมุดรู <laughs> มันจะมุดรูเนี่ยมันจะมุดรูไม้นะเนี่ยนิสัยมันไหม ครับการปลดเบ็ดทุกครั้งแนะนำให้ใช้ครีมนะครับท่านผู้ชม มันจะได้ง่ายและก็สะดวกไม่อันตรายกับเราด้วยเห็นไหมฮะปลดลงง่ายๆเลยไปแล้วฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TrangKhe Fishing นะครับ EP นี้เราก็มาหาปลา เกมอันดับหนึ่งของผมเหมือนเดิมนะครับก็คือปลากระสูบนะครับเราไม่ได้มาคนเดียวนะครับ EP นี้เรามากับพี่ปอย Mr.Green นะครับนี่ครับกำลังขว้างด้วยความเมามันนะฮะ ก็จิ้งจอกน้ำจืดครับคือภารกิจหลักมาดูกันว่าวันนี้เราจะมีโอกาสได้ตบจิ้งจอกน้ำจืดหรือเปล่าไปชมกันเลยครับผม นี่ก็คือ location หมายของเราวันนี้คร่าวๆนะครับ นี่เราขึ้นมาข้างบนแล้วครับท่านผู้ชม เรามาดูกันว่า สวยงามแค่ไหน นู่นมองไกลๆก็จะเป็นประตูน้ำนะฮะ แล้วเราก็เดินเลาะน้ำมาเรื่อยๆนะครับ บริเวณริมตลิ่งก็จะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ ก็เคลียร์กันเอาเองนะฮะตัวใครตัวมันมีปัญหาก็กูไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกูนะ <laughs> ไม่ได้บอกว่าตามกูมากูไม่รู้ <laughs> เนี่ยครับเดี๋ยวดูคร่าวๆก่อน นี่ พาโนรามาเลยนะฮะ เราต้องตรง พี่บอย มาแล้วมาแล้ว ใช่ไหมวะ ใช่ ตัวถ้าผมไม่ตีน สูบ สปูนครับ เนี่ย จะทุก โฉบปั้งกันมาดีเลย โฉบเข้าข้างเลย
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ปล่อยครับ
ไอ้ตาเบ็ดนี้ก็ซื้อที่ไหน
อันนี้ผมเอาตาเบ็ดตกปลาเนี่ยตกปลา
ทั่วไป ได้นะ
เอามาช้ำกันนี่พี่ โอ้ถ่ายรูปก่อน เออช่างมันเถอะปล่อยดีกว่า ตัวเล็กเกินถ่ายรูปไปก็อายคนเนาะ <laughs> ถูกไหมพี่ ถ่ายไม่ทันเมื่อกี้ โอ้ มาอีกตัวแล้วครับท่านผู้ชม ถ่ายไม่ทันเนี่ยดูตา เบรกก็บางไปโอ้ เนี่ยมันมุดรูมุดรูมันมุดรูมันมุดรูมันจะมุดรู <laughs> มันจะมุดรูแน่ๆมันจะมุดรูไม้นะเนี่ยนิสัยมันเห็นไหม เนี่ยมาได้ปุ๊บมันจะมุดรูทันทีเนี่ยมุดรูไม้เนี่ยมันก็จะเข้าไปตะกี้ ถ่ายรูปเสร็จก็ปล่อยนะครับ โอเคครับปลอดภัยไม่โดนลูกตา ครับ เวลาปล่อยน้องแล้วนะฮะ ถ่ายรูปเสร็จ ให้เขาได้หายใจสักแป๊บนะครับท่านผู้ชมเนี่ยฮะสังเกตดูปากเขานะฮะ สังเกตดูเหงือกเขานะฮะกำลังกระเพื่อมนะฮะ แต่เขาแข็งแรงเขาก็จะไปจากมือเราเองครับ ไปแล้วครับ พี่ปอยมาอีกแล้วพี่ปอย ปอยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วพี่ปอย ตัวเดิมเปล่าวะ แรงดีครับน้องก็แรงดีมากครับ โอ้โอ้เดี๋ยวปากก็กัด มาแล้วฮะ ได้แก มาแล้ว โอ้โหสู้สู้ครับสู้สู้สู้แรงดีแรงดีแรงดี มุดมุด มุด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 ไม่ยอมครับไม่ยอมแรงดีครับมุด วันนี้ได้ไซส์นี้เลยนะฮะ ที่เดียวแล้วครับ3ตัวแล้ว ยอมแล้วครับ ทำตัวแข็งต้านน้ำนะฮะทำตัวเอียงนะฮะเห็นไหมครับท่านผู้ชมเขาจะทำตัวเอียงๆแข็งๆนะครับเพื่อให้ น้ำช่วยพาเข้าไปนะครับเวลาต่อสู้ นะครับ นี่เจ้ากระสูบน้อยนะครับ โอเคนะครับถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ปล่อยเขานะครับผมท่านผู้ชม ปล่อยน้องเขา การปลดเบ็ดที่ดีทุกครั้งแนะนำให้ใช้ครีมนะครับ <laughs> ปลา <laughs> ครับแนะนำให้ใช้ครีมการปลดเบ็ดทุกครั้งแนะนำให้ใช้ครีมนะครับท่านผู้ชม มันจะได้ง่ายและก็สะดวกไม่อันตรายกับเราด้วยเห็นไหมฮะปลดลงง่ายๆเลยไปแล้วฮะก็หมดเวลาสนุกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราก็มีเวลาว่างกันมาตีแค่ชั่วโมง2ชั่วโมงเองนะครับ ก็ถือว่าได้ออกกำลังกายช่วงเย็น กับสตรีมมิ่งเอ้ยไม่ใช่ดิกับ StreamFishing นะฮะ นี่ดูครับดูบรรยากาศก่อนนะครับไว้ข้างทางก่อนนี่ดูความสวยงามนะฮะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับชม TrangKhe Fishing เป็นอย่างดีเสมอมานะครับก็ต้องขอบคุณ แขกรับเชิญของเราวันนี้ด้วยนะครับนี่ฮะพี่ปอยฟับนี่ ครับยังไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ